ก็ดีใจเนาะค่ะที่แบบว่าอย่างน้อยเราป่วย เราป่วยปุ๊บเราก็มีแบบตัวช่วยนะคะแบบว่าพูดง่ายๆคืออย่างน้อยนอนโรงพยาบาลเราก็ เราก็ได้มีเงินแบบไว้สำรองช่วยแบบ ไว้นอนโรงพยาบาลเนาะค่ะอย่างน้อยก็คืนละพันเนี่ยมันก็หลายเลยค่ะสำหรับคนแบบเฮาหาเช้ากินค่ำเนาะค่ะ นอนอย่างน้อยก็ได้นอนห้องพิเศษ ไม่ได้นอนไปรวมแออัดแล้วก็แบบยังมีเงินไว้ในถุงสำรองนะคะ แบบว่ากับข้าวกับน้ำนอนโรงพยาบาลนี่คือมันมันเยอะสำหรับเรา แล้วก็อีกอย่างคือเป็นแบบมันเป็นครอบหัวหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวค่ะ ถ้าได้อย่างแบบอย่างวันเนี้ยอย่างเราก็แบบดีใจท้าว่า แต่เป็นโชคดีแล้วก็โชคร้าย แต่ว่าเราก็ยังมีแบบค่ะ ด้วยความโชคดีของเราเราก็ยังมีเงินไว้เลี้ยงลูก แล้วก็ได้รักษาตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถึงแม้ตัวเองจะต้องทำงาน แต่ก็ถ้าบางทีมันก็ไม่ทันเนี่ยพี่ ค่ะหลายอย่างแบบว่าทั้งค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบอย่างน้อยเราก็ไม่ได้แบบต้องมานอนรอพูดง่ายๆคือไม่ได้นอนรอตายค่ะ อย่างน้อยก็ได้เงินตัวเนี้ย เป็นแบบเอาไว้รักษาตัวเองถึงแม้ อย่างน้อยว่ารอดไม่รอดเราก็เออได้รักษา แล้วก็ยังยังแบบดีใจที่ได้แบบมีเงินเป็นตัวหลักของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยครับสุดยอด
ขอบคุณ เอ เอ ด้วยค่ะขอบคุณขอบคุณทุก
ครับครับ
ครับผม
ทุก
ครับครับ
ทุกกำลังใจที่มอบให้
ขอขออนุญาตถามนะคะ
ครับเป็นกำลัง
ค่ะ
อันนี้ทำมา
ใจให้นะครับสำหรับ
ค่ะ
ทำมากี่เดือนแล้วคะเนี่ย
คนป่วยนะครับ
แฟนหนูนี่กรณีนี้เนี่ยคือทำมาส่งแค่สองงวดนะพ่อเนาะสองงวดค่ะ
สองงวด
สองงวดก็น่าจะปีใช่ไหมพ่อ
รายรายรายหกเดือน
ค่ะรายหกเดือนค่ะ
รายหกเดือนสองงวดก็ปีหนึ่ง
แต่ตัวหนูเองน่ะทำมาเจ็ดปี ตัวแม่สิบเจ็ดปีค่ะสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ แม่แม่หนูสิบเจ็ดปี
แม่เพิ่นก็
ค่ะ
ผู้ผู้รับประกันที่ได้รับอ่า
แม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเกมไปแล้ว
สินใหม่วันนี้คือทำมาแค่หนึ่งปีเองใช่ไหมคะ
ค่ะหนึ่งปีค่ะรายหกหกเดือนจ่ายไปสองงวดค่ะ งวดที่สามก็มาเข้าโรงพยาบาลนะพ่อเนาะเข้าโรงพยาบาล
เงินพันแลกเงินล้านเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขาก็เขา
พัน
คือ
เงินพันแรกเงินล้าน
ก็เขายังเขายังส่งเบี้ย
อืม
ค่ะ
คืนมาอยู่ได้
นะครับ
ค่ะ
ส่งคืนมาอีก
ที่เกินใช่ไหมคะที่ส่งเบี้ยเกิน
อืม
ไม่ตอนเขาพิจารณา
นี่นี่คือความเป็นของ
ค่ะ
ฮะเขาหาตอนเขา
เอเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
พิจารณานั่นนะ
สามารถเอาเงินเงินล้านมาแลกเงินพัน
เป็นความ คือคือพูดง่าย ๆคือก็ไม่มีใครเชื่อค่ะ
ปีปีหนึ่งเท่าไหร่ครับที่จำได้
ปีหนึ่ง
ตกอยู่หมื่นสอง
หมื่นสองค่ะ
หมื่นสอง
ค่ะ
เงินหมื่นแลก
งวดละหกพันเนาะ
หนึ่งหมื่นใช่ค่ะ
เออหกพันหกพัน
อ๋อ
ค่ะ
กว่าบาท
แล้วที่สำคัญก็ขอบคุณพ่อค่ะ
อืม
พ่อเกษตร